iWantToKnow Podcast ที่จะไขข้อสงสัย หากคุณกล้าตั้งคำถาม สวัสดีครับ วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในโลกที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับโลกของสิ่งที่เล็กมากมากๆ อย่างอะตอม อิเล็กตรอน พวกนี้แหละครับ แต่มันกลับมีกฎเกณฑ์ที่แบบมหัศจรรย์มาก ๆ ที่เรียกว่าควอนตัม
ใช่ค่ะ เป็นกฎที่ฟังดูแปลกมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม ซึ่งมันกำลังพลิกความเข้าใจเราเกี่ยวกับจักรวาล แล้วก็กำลังขับเคลื่อนเทคโนโลยีแห่งอนาคตด้วย จากแหล่งที่มาที่เรามีวันนี้นะครับ เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันแบบเจาะลึก แต่พยายามให้เข้าใจง่าย ๆ กัน เราจะคุยกันตั้งแต่พื้นฐานเลย ควอนตัมคืออะไร มีอะไรบ้าง พวกควอนตาคลื่น อนุภาค ความไม่แน่นอน superposition entanglement อะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ดูประวัติย่อๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่เราเริ่มเห็นกันแล้ว
ใช่ครับ อย่างคอมพิวเตอร์ควอนตัม การเข้ารหัส หรือแม้แต่การแพทย์ แล้วก็จะลองจินตนาการสุดขั้วตามแหล่งที่มาด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าโลกทั้งใบมันทำงานด้วยกฎควอนตัมเนี่ย มันจะเป็นยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ
เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจแก่นของมัน แล้วก็เห็นภาพว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิต กับอนาคตเรายังไงบ้าง มาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยไหมครับ แนวคิดแรกเลยคือควอนตัม
ค่ะ
คือพลังงานเนี่ยมันไม่ได้มาแบบต่อเนื่อง เหมือนน้ำไหลนะครับ แต่มันมาเป็นก้อนๆ ไม่ต่อเนื่องกัน
อ๋อ เหมือนเวลาเราขึ้นบันไดใช่ไหมคะ ต้องไปทีละขั้น
ใช่เลยครับแบบนั้นเลย เป็นแนวคิดของแม็กซ์พลังค์ที่เขาเสนอขึ้นมา
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ ไอ้เจ้าสิ่งเล็กๆ พวกเนี้ยค่ะ มันมีคุณสมบัติคลื่นอนุภาค wave particle duality ในตัวมันเอง
เป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน
ใช่ค่ะ เป็นได้ทั้งคลื่นแล้วก็เป็นอนุภาคได้ด้วยในเวลาเดียวกันเลย เปรียบเหมือนเหรียญที่เราโยนแล้วมันหมุนๆอยู่กลางอากาศ มันก็มีทั้งด้านหัวด้านก้อยพร้อมกัน ก่อนที่มันจะตกลงมาเป็นด้านใดด้านหนึ่ง
โหจริงด้วย หรือเหมือนคนคนหนึ่งเป็นทั้งพนักงานออฟฟิศแล้วก็เป็นนักดนตรีหลังเลิกงานอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันท้าทายสามัญสำนึกเรามากๆเลยเนาะว่าทุกอย่างต้องมีสถานะชัดเจนอย่างเดียว
ครับ แล้วไอ้ความแปลกเนี่ยมันเห็นชัดมาก ๆ ในการทดลองคลาสสิกอันหนึ่ง ที่เรียกว่าการทดลอง 2 ช่อง Double Slit Experiment
อ๋อ อันนี้ดังมากเลยค่ะ
คือถ้าเรายิงอิเล็กตรอนทีละตัว ผ่านช่องเปิด 2 ช่อง โดยที่เราไม่ไปแอบดูว่ามันผ่านช่องไหน
ค่ะ
มันจะทำตัวเหมือนคลื่นเลยครับ ผ่านไปทั้งสองช่องพร้อมกัน แล้วก็ไปสร้างริ้วๆที่ฉากรับด้านหลัง เหมือนคลื่นน้ำแทรกสอดกัน
อืมฮึ แปลกจริง
แต่พอเราตั้งเครื่องตรวจจับไว้ที่ช่อง ว่าเอ้ยจะดูซิว่ามันผ่านช่องซ้ายหรือช่องขวา
ค่ะ ค่ะ พอเราไปสังเกตมัน
ปรากฏว่ามันเปลี่ยนพฤติกรรมครับ มันทำตัวเป็นอนุภาค เลือกผ่านแค่ช่องเดียวเท่านั้น ไม่ซ้ายก็ขวา แล้วริ้วๆที่ฉากหลังก็หายไป กลายเป็นแค่สองแถบ
โห แค่เราไปดูมันก็เปลี่ยนผลลัพธ์ไปเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าการซ้อนสถานะ superposition คือมันอยู่ในทุกสถานะที่เป็นไปได้พร้อมกัน จนกว่าจะถูกวัด
แล้วก็เป็นผลของผู้สังเกต observer effect ด้วย คือการสังเกตของเรามันไปกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับผม ซึ่งมันก็โยงไปถึงอีกหลักการสำคัญ คือหลักความไม่แน่นอน uncertainty principle ของไฮเซนเบิร์ก
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่คนพูดถึงบ่อยๆ เขาบอกว่าเราไม่สามารถรู้คุณสมบัติบางอย่างของอนุภาคควอนตัมได้แม่นยำพร้อมๆกัน อย่างเช่นตำแหน่งกับความเร็วหรือโมเมนตัม
เหมือนพยายามจะจับปลาไหลในน้ำเลยครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
ยิ่งเราพยายามจะระบุตำแหน่งมันให้ชัดๆ ว่าอยู่ตรงนี้เป๊ะ
ความเร็วของมันเราก็จะยิ่งรู้คลาดเคลื่อนมากขึ้นเท่านั้น
ๆ รู้ตำแหน่งแม่นก็รู้ความเร็วไม่แม่น รู้ความเร็วแม่นก็รู้ตำแหน่งไม่แม่น
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนมีขีดจำกัดพื้นฐานในธรรมชาติเลย ว่าเราไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบพร้อมกันในโลกควอนตัม
กลับมาที่ superposition อีกนิดนึงนะครับ ที่ว่ามันอยู่หลายสถานะพร้อมกันเนี่ย มันเหมือนสวิตช์ไฟที่เรายังไม่ได้กดหรือเปล่าครับ
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่ดีค่ะ คือมันอยู่ในสถานะที่ทั้งเปิดและปิดพร้อมๆกัน จนกว่าเราจะเอานิ้วไปกดหรือไปวัดมันนั่นแหละค่ะ
พอกดปุ๊บ มันถึงจะเลือกสถานะเดียว คือไม่เปิดก็ปิดไปเลย
ใช่แล้วค่ะ การวัดผลหรือการสังเกตเนี่ย มันบังคับให้อนุภาคต้องเลือกสถานะใดสถานะหนึ่งออกมา
ฟังดูแปลกจริง ๆ ครับ แต่ยังมีแปลกกว่านี้อีก
โอ้โหยังมีอีกเหรอคะ
มีครับ อันนี้เรียกว่าการพัวพัน Quantum Entanglement
อ๋อ อันนี้ที่ไอน์สไตน์เคยเรียกว่า spooky action at a distance หรือการกระทำอันน่าขนลุกในระยะไกลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือเมื่ออนุภาคสองตัวหรือมากกว่านั้น มันเกิดการพัวพันกันขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ต่อให้เราแยกมันออกจากกันไปไกลแค่ไหนก็ตาม จะอยู่คนละห้อง คนละเมือง หรือคนละฟากจักรวาลเลยก็ได้
ค่ะ ไกลแค่ไหนก็ได้
พอเราวัดคุณสมบัติอย่างหนึ่งของอนุภาคตัวแรก เช่น วัดสปินของมัน ซึ่งคล้ายๆการหมุน แล้วได้ผลว่าเป็นสปินขึ้น
อีกตัวหนึ่งจะเป็นยังไงคะ
อนุภาคตัวที่2เนี่ยจะแสดงคุณสมบัติสปินลงทันที แบบทันทีทันใดเลยนะครับ ไม่ต้องมีการส่งสัญญาณอะไรหากันเลย
โห เหมือนมันรู้กันอยู่แล้ว
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ เปรียบเหมือนเรามีถุงมือวิเศษอยู่คู่หนึ่ง ข้างซ้ายกับข้างขวา
ค่ะ
เราเอาใส่กล่องสองใบ แยกกัน แล้วส่งกล่องใบหนึ่งไปให้เพื่อนที่อยู่อเมริกา อีกใบเราเก็บไว้
อืม
พอเราเปิดกล่องของเราออกมา เจอว่าเป็นถุงมือข้างซ้าย
เราก็รู้ทันทีเลยว่ากล่องที่เพื่อนต้องเป็นข้างขวาแน่
ใช่ครับ รู้ทันทีโดยไม่ต้องโทรไปถามเพื่อนเลย มันเป็นการเชื่อมโยงที่ประหลาดมากๆ และดูเหมือนจะเร็วกว่าความเร็วแสงด้วยซ้ำ
ๆ น่าทึ่งมากค่ะ แล้วกว่านักวิทยาศาสตร์จะมาถึงความเข้าใจพวกนี้ได้นี่ก็คงใช้เวลานานเลยสิคะ
ใช่ครับ มันเป็นการค่อยๆ ค้นพบ เหมือนต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้น เริ่มจากพลังเรื่องควอนต้า ปี 1900
ค่ะ แล้วก็มีไอน์สไตน์ที่ใช้แนวคิดควอนตัมมาอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกในปี 1905
แล้วก็เดอบรอยที่เสนอว่าอนุภาคก็มีคุณสมบัติเป็นคลื่นได้เหมือนกันในปี 1924
แล้วก็มาถึงไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนในปี 1925
และเชเรดิงเงอร์ที่สร้างสมการคลื่นมาอธิบายพฤติกรรมของมันในปี 1926 แต่ละคนก็ค่อยๆ เติมภาพให้สมบูรณ์ขึ้นครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือหลักการแปลกๆ เหล่านี้มันไม่ได้อยู่แค่ในทฤษฎี หรือบนกระดานดำอีกต่อไปแล้วนะคะ
ครับ มันเริ่มเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้ว
ใช่ค่ะ มันกำลังขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมากๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือคอมพิวเตอร์ควอนตัม
อันนี้ได้ยินบ่อยเลยครับ
ค่ะ มันใช้หลักการ superposition กับ entanglement นี่แหละค่ะ ในการประมวลผลข้อมูล แทนที่จะเป็นแค่ 0 หรือ 1 เหมือนคอมพิวเตอร์ปกติ บิตควอนตัมหรือ qubit เนี่ย มันเป็นได้ทั้ง 0 และ 1 พร้อมกัน superposition และยังสามารถพัวพันกัน entanglement ได้อีก
ทำให้มันประมวลผลได้เยอะกว่ามาก ๆ ในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนกับว่าสามารถสำรวจคำตอบที่เป็นไปได้หลาย ๆ ล้านแบบพร้อม ๆ กันได้เลย ทำให้มันแก้ปัญหาบางอย่างที่ซับซ้อนมาก ๆ อย่างเช่น การจำลองโมเลกุลเพื่อพัฒนายาใหม่ ๆ การค้นหาวัสดุศาสตร์ใหม่ ๆ หรือแม้แต่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ AI ให้เก่งขึ้น
ได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันแบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ โห หมายความว่ามันไม่ได้แค่เร็วกว่า แต่มันคิดหรือประมวลผลด้วยวิธีที่แตกต่างไปเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ของการคำนวณเลย นอกจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ยังมีการเข้ารหัสควอนตัม quantum cryptography อีก
อันนี้เกี่ยวกับความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันใช้หลักการของควอนตัม อย่างเช่น entanglement หรือความเปราะบางของสถานะควอนตัมต่อการสังเกต มาสร้างระบบสื่อสารที่ปลอดภัยมาก ๆ คือถ้ามีใครพยายามจะดักฟังข้อมูลเนี่ย การดักฟังนั้นมันจะไปรบกวนสถานะควอนตัมของอนุภาคที่ใช้ส่งข้อมูลทำให้ทั้งผู้ส่งและผู้รับรู้ตัวได้ทันที
อ๋อ เหมือนมีคนแอบดูแล้วมันเปลี่ยนไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้การดักฟังโดยไม่ให้รู้ตัวเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เหมาะกับงานที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด เช่น การทหารหรือธนาคาร
แล้วในทางการแพทย์ล่ะครับ ควอนตัมเข้ามามีบทบาทบ้างไหม
มีค่ะ จริง ๆ แล้วเครื่อง MRI Magnetic Resonance Imaging ที่เราใช้ตรวจร่างกายกันอยู่เนี่ย ก็ทำงานโดยอาศัยหลักการควอนตัมเรื่องสปินของโปรตอนในนิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจนในร่างกายเรานะคะ
อ้าวเหรอครับ เพิ่งรู้เลย
ค่ะ แล้วก็ยังมีการพัฒนาเซ็นเซอร์ควอนตัมที่ไวมาก ๆ สำหรับการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำยิ่งขึ้นในระดับเซลล์ รวมถึงการใช้คอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วยจำลองปฏิกิริยาของโมเลกุลยา เพื่อให้เร่งกระบวนการค้นพบและออกแบบยาใหม่ ๆ ให้มีประสิทธิภาพและตรงเป้าหมายมากขึ้น
ฟังดูมีประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ การสื่อสาร การแพทย์ วัสดุศาสตร์
ใช่ค่ะ ยังมีเรื่องการพัฒนาเซลล์แสงอาทิตย์ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือแบตเตอรี่ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากความเข้าใจในโลกควอนตัมทั้งนั้น
ครับผม ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์มาก ๆ แต่หลายอย่างก็กำลังเกิดขึ้นจริงแล้ว และทีนี้แหล่งที่มาที่เราดูกันวันนี้ เขาก็ชวนเราคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ ไกลแค่ไหนคะ
ไกลแบบหลุดโลกไปเลย คือเขาตั้งคำถามว่าเอาละ ไอ้กฎควอนตัมแปลก ๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของอะตอม หรืออนุภาคเล็กจิ๋ว
อืม
แต่ถ้ามันเอามาใช้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันของเราล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
หัวนี้เป็นแค่การทดลองทางความคิด thought experiment ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ว่าเป็นจริงในระดับใหญ่ แต่ลองคิดตามเล่น ๆ ดู
ใช่ครับ เป็นการสมมุติฐานแบบสุดขั้วเลย แหล่งข้อมูลเขาก็ลองเสนอภาพว่ามันอาจจะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
ข้อมูลนะครับ ถ้าโลกทั้งใบอยู่ใต้กฎควอนตัมเนี่ย อย่างแรกเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะอยู่ในสถานะ superposition
หมายความว่ายังไงครับ เก้าอี้ตัวหนึ่ง
เก้าอี้ตัวนั้นอาจจะทั้งอยู่ตรงนี้และไม่อยู่ตรงนี้พร้อมๆกัน จนกว่าเราจะหันไปมองมัน หรือพยายามจะนั่นลงไป
รถยนต์ก็อาจจะอยู่หลายเลนพร้อมกัน
ใช่ครับ จนกว่าเราจะวัดตำแหน่งมันจริง ๆ หรือจนกว่ามันจะชนกับอะไรสักอย่าง มันคงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ
แล้วก็มีแนวคิดเรื่องตัวตนหลายเวอร์ชัน many worlds interpretation ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่พยายามอธิบายการวัดผลควอนตัม เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราทำการวัด หรือทำการตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่าง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเช้านี้จะดื่มกาแฟแทนชา
ครับ การตัดสินใจนั้นมันจะทำให้จักรวาลแตกแขนงออกไปทันที เกิดเป็นจักรวาลคู่ขนานขึ้นมา
หมายความว่ามีตัวเราอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เลือกดื่มชาในอีกจักรวาลหนึ่งเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และก็จะมีตัวเราอีกนับไม่ถ้วนที่ตัดสินใจต่างออกไปในทุกๆทางแยกของชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ในโลกคู่ขนานเหล่านั้น ซึ่งเราไม่มีทางรับรู้ถึงกันได้โดยตรง
โห งั้นความตายในจักรวาลหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดจริง ๆ สิครับ
ตามแนวคิดนี้ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะว่าเป็นเพียงแค่ทางแยกหนึ่ง ที่เวอร์ชันนั้นของตัวเราไปถึง แต่ก็ยังมีเวอร์ชันอื่น ๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปในจักรวาลอื่น
ฟังดูปรัชญามาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามี entanglement ในชีวิตประจำวันล่ะคะ ความรู้สึกหรือการกระทำของเราอาจจะส่งผลต่อคนอื่นที่พัวพันกับเราอยู่ทันที แม้จะอยู่ห่างกันคนละซีกโลก
มันมีความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นส่งถึงกันตลอดเวลา
ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ เนี่ย ความจริงความแน่นอนที่เราคุ้นเคยมันก็จะหายไปเลยนะคะ โลกจะเต็มไปด้วยความน่าจะเป็น แทนที่จะเป็นความจริงที่ตายตัว
เราอาจจะพูดได้แค่ว่า มีโอกาส 50%ที่เก้าอี้จะอยู่ตรงนั้น แทนที่จะบอกว่า เก้าอี้อยู่ตรงนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคงจะสร้างความสับสนวุ่นวายมาก แต่ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีก็อาจจะล้ำยุคไปเลย อาจจะมีการวาร์ปหรือ teleport ได้ หรือสื่อสารข้ามจักรวาลกันได้
แต่กฎหมาย จริยธรรม การใช้ชีวิตพื้นฐาน คงต้องเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ถ้าโลกเป็นแบบนั้นจริง
แน่นอนค่ะ มันคงเป็นโลกที่ต่างจากที่เราเข้าใจไปอย่างสิ้นเชิง
ๆ นึกถึงหนังหรือซีรีส์หลายเรื่องเลยครับ ที่เอาแนวคิดพวกนี้ไปใช้ อย่างเรื่อง Dark ที่เกี่ยวกับเวลาที่พัวพันกัน หรือ Everything Everywhere All at Once ที่มีหลายจักรวาลมาก ๆ
ใช่ค่ะ หรือ Doctor Strange ใน Marvel ที่พูดถึงความเป็นไปได้อันหลากหลายใน Multiverse
การได้เห็นภาพจากสื่อบันเทิงพวกนี้ ก็ช่วยให้เราพอนึกภาพตามไอเดียสุดขั้วพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่าโลกในระดับที่เราสัมผัสได้จริง ๆ อาจจะไม่ได้ทำงานแบบควอนตัมเต็มรูปแบบขนาดนั้นนะคะ เพราะผลของควอนตัมมันมักจะหายไปในระดับใหญ่ decoherence แต่การสำรวจแนวคิดเหล่านี้จากแหล่งที่มา ก็ช่วยตอกย้ำว่าควอนตัมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันในห้องแลบ แต่มันคือความเข้าใจพื้นฐานที่สุดเกี่ยวกับธรรมชาติจริงๆ
ครับผม
และมันก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่นวัตกรรมแห่งอนาคต ถึงแม้หลักการมันจะดูขัดกับสามัญสำนึกเรามาก ๆ แต่ทุกอย่างก็ได้รับการทดลองพิสูจน์ และเริ่มนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้ว
สรุปวันนี้เราก็ได้สำรวจกฎเกณฑ์อันน่าพิศวงของโลกควอนตัมกันไปพอสมควรเลยนะครับ จากแหล่งที่มาที่เรามีตั้งแต่ความแปลกพื้นฐานของมัน
ค่ะ ทั้งควอนตาคลื่นอนุภาค ความไม่แน่นอน superposition entanglement
แล้วก็เห็นว่ามันนำไปสู่เทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลกได้ยังไงบ้าง ทั้งคอมพิวเตอร์ การสื่อสาร การแพทย์
และยังได้ลองคิดตามสมมุติฐานสนุกๆว่า ถ้าโลกทั้งใบเป็นควอนตัมจะเป็นยังไงด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงด้วย แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆ จากแหล่งข้อมูลนะครับ ที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อ
ค่ะ คำถามว่าอะไรคะ
เขาถามว่า การที่เราสังเกตหรือรับรู้โลกเนี่ย มันมีผลต่อความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ
หรือบางทีจิตสำนึกของเราอาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับกลไกควอนตัมในแบบที่เรายังคาดไม่ถึง หรือยังไม่เข้าใจก็เป็นได้
เป็นไปได้นะคะ ยังมีอะไรอีกมากที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับควอนตัมและจักรวาล
ครับผมก็เป็นคำถามที่อาจจะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายในเร็วๆนี้ ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการเจาะลึกเรื่องควอนตัมไว้เท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ